เมื่อกี้ไม่ทันรถไฟค่ะ ขบวนธรรมดาที่สามเจ็ดหนึ่ง ก็วิ่งจะมาขึ้นเรือก็ไม่ทันค่ะ ว่าจะไปลงแยกยมราช เรือไปแล้วค่ะ มาลุ้นกันว่าจะถึงยมราชไหมวันนี้ อันนี้เป็นโป๊ะขึ้นเรือค่ะ ตรงสะพานยศเส โบ๊เบ๊เก่าค่ะ เมื่อก่อนถ้าแถบนี้จะมีร้านขายเสื้อผ้า เรียงรายเต็มเลย แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้ว เดินไปอีกหน่อยก็จะเป็นโบ๊เบ๊ค่ะ จุดที่ยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นโบ๊เบ๊ station ค่ะ ไม่ได้มานานมาก ไม่ได้ผ่านมาตรงนี้เป็นสิบปีเลย เปลี่ยนไปหมดเลย คับค่ำค่ะ ช่วงหกโมงเย็น ตรงโบ๊เบ๊ เป็นโบ๊เบ๊เก่า ตอนนี้ก็ปรับปรุงใหม่ หรูหรา ชมนกชมไม้ ไม่รู้เมื่อไหร่จะถึงบ้าน มีเรือวิ่งผ่านด้วย จำไม่ได้แล้วว่าตรงนี้ เรียกถนนอะไร รถเยอะมาก ตรงนี้เป็นตลาดโบ๊เบ๊ค่ะ ช่วงเย็น ถ้าเดินเข้าไปก็จะสามารถทะลุรางรถไฟได้ ใกล้ๆตรงนี้เอง ที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือตลาดมหานาค อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตึกสูงใหญ่เลยค่ะ กรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตรงนี้ ตรงนี้ที่เขาเรียกว่าคลองโอ่งอ่าง มีเรือเป็ดให้นั่งเล่นด้วย แต่เห็นว่าเปิดแค่เสาร์อาทิตย์ เป็ดน้อยจอดอยู่ตรงนี้ค่ะ ตลาดมหานาคยาวไปเลย เดี๋ยวจะไม่ทันสองแปดสี่รีบไปก่อน คงไม่ทันขบวนใดๆแล้วค่ะ ต้องกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวต้องลงไปรอรถเมล์กลับบ้าน ค่ำคืนนี้ก็ถึงเป้าหมายอย่างปลอดภัยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในเส้นทางเดียวกัน สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว ไว้เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ